ได้ตัวคูณเพิ่ม ขอหมุนเพิ่มด้วยนะ สวยเลยวายรัวๆ ขอตัวคูณกับตัวหมุนด้วย ได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแตกแล้วนี่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในโอซาก้า789นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกม Jack Frost Winter กันหน่อยเนาะในค่าย PG ก็เอางบมา 5,000 นะทุกคน เอามาน้อยๆเลยละกันเนาะ มันก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะ ก็กลางๆแล้วกัน เกมมันซื้อได้นะทุกคน ขอดูรายการจ่ายกันก่อนนะคะ ตัวแรกเป็น free spin เนาะ ตัวต่อมาเป็น Y นะคะ แพงสุดจะเป็นตัวผู้ชายเนาะถูกสุดจะมี3ตัวนะคะ ตัว J เลข10เลข9ก็เกมนี้คือ มันจะมีตัวคูณต่อเนื่องให้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะแล้วก็มี Y แถวยาวให้ด้วย free spin มา3ตัวขึ้นไป มา มี 5,000 ซื้อราคาเท่าไหร่ดี จะ bet น้อยก่อนละกัน bet 10 บาทซื้อ750นะทุกคน เพราะว่ามีแค่ 5,000 ไง ตาแรกอะ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่าอะซื้อน้อยไว้ก่อน ถ้าแตกมันก็ดีแต่เราก็จะได้กำไรน้อยเหมือนกันนะคะ ยังไม่มีตัวเข้าเท่าไหร่ อ่ะ ได้ไวยาวอยู่แต่ยังไม่ได้ตัวคูณเนาะ มาตาแรกนี่น่าจะเกลือทุกคน เกมค่าย PG ช่วงนี้มันก็จะแตกยากเนาะ ถ้าไม่แตกก็ทำใจไว้เลย วันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าช่วงเช้าไม่รอดก็รอดูช่วงเย็นแล้วกันนะคะ มีตัวหน่อย สวย ขออีกวายก็ได้มา ได้ตัวคูณเพิ่ม ขอหมุนเพิ่มด้วยนะ สวยเลยวายรัวๆ ขอตัวคูณกับตัวหมุนด้วย ได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะ เอาอีก เอาอีก ขอเยอะๆ ตัวคูณด้วย ขอตัวคูณ ได้ไปต่ออยู่ แต่ตัวคูณมันก็เพิ่มเรื่อยๆ แต่ถ้าได้ตัวคูณเพิ่มก็จะดี ได้เพิ่มด้วย แล้วก็หมดรอบแล้ว หมดรอบหมุนแล้วทุกคน เฮ้ย อยากได้เยอะกว่านี้ แต่ ได้มาทั้งหมด29ตัวนี่ถือว่าเยอะแล้วทุกคน มา mega win ขอดูหน่อยซื้อ700จะได้เท่าไหร่ ถ้าได้กำไรก็ไม่ไปต่อนะคะ ตามชื่อช่องเลย แตกแล้วหนีนะทุกคน มา super mega win ไป ไหลไปจ้า ถ้าเท่าทุนนี่ก็สบายแหละ ได้กำไรว่ะ มาหวังว่าจะได้กำไรอีก เหลืออีก6หมุน ขอให้ได้กำไรเพิ่ม กลัวมันจะไม่มีตัวเข้าเพิ่มนี่แหละ อ้ายยังไปต่อ เอ้าไม่ได้อ่ะโอ้โห ไม่ใช่รายการจ่าย นึกว่าจะได้ ขอให้ได้เพิ่มเถอะ1หมุนสุดท้ายนะคะ โอ้ย จะได้เพิ่มอยู่แหละ ตัวเจ มันเลยไปก่อน อ่ะ ก็ถือว่าได้กำไรนะทุกคน แต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ได้แค่500อ่ะ ลองเล่นอีกดีไหม กามี่จะลองเศษ300แล้วกัน <laughs> ถ้า ไม่ได้ก็ถือว่าเท่าทุนนะทุกคน คือมันต้องเล่นให้ได้กำไรเยอะกว่านี้เนาะ มาไปต่อแล้วกัน เพราะว่ามันเท่าทุนนะ โอ้ยนึกว่าจะได้กำไรสัก1,000 1,500อะไรเงี้ย ถึงจะเลิกเลยนะ อันนี้ได้500มันก็น้อยไปหน่อยเนาะ ว่าจะเลิกเล่น มา ไม่เป็นไร รอดูรอบนี้ ถ้ารอบนี้เกลือรอบต่อไปจะลองเพิ่มเบ็ดแล้วกัน ลุงนี้ตาแรกซื้อเยอะดีกว่าเนาะ ไม่คิดว่าตาแรกจะได้กำไร รอบนี้ไม่ค่อยมีตัวเข้าให้เลย มีตัวเข้าให้หน่อยนะจ๊ะ อ่ะ ไปเลย ตัว K Y ก็ได้ ได้ Y สวยเลยจ้ะ ขอเยอะกว่านี้นะ อย่าเพิ่งหมด ไปต่อได้อีก สวย เอา Y กับ K มา Y กับ K โอ้โห หมดแล้ว มา กดเลยแล้วกัน ได้200แล้วทุกคน เราซื้อไป300เนาะ ถ้ารอบนี้ได้กำไรอีกรอบนี่ เสียดายเหมือนกันนะ <laughs> เสียดายที่ไม่ซื้อเยอะ ไม่ค่อยมีตัวเข้าแล้วอะ มา300แล้วทุกคน ถ้าเล่นต่อไปจะได้กำไรไหมเนี่ย มา มันได้กำไรวะ แต่มันได้น้อยอะ งั้นก็มี่จะลองเล่นต่อแล้วกัน เมื่อกี้ซื้อไป375ได้มานิดนึง คราวนี้ลองเบ็ด30 บาทซื้อ 2,000 เลยแล้วกันเนาะ หวังว่าครั้งที่3จะยังได้กำไรนะ กลัวไม่ได้กำไรได้แหละ อันนี้ก็มี่ลองฝืนเล่นต่อนะทุกคน คือมันได้กำไรน้อยไง ได้500เลยต้องไปต่อ ไม่รู้ว่า ที่เราคิดจะไปต่อเนี่ย คิดถูกหรือเปล่า มีตัวเข้าหน่อยเด้อ เอ้ย เหมือนจะคิดผิดนะเนี่ย คิดผิดที่ไปต่อแน่เลย มีตัวเข้าหน่อยนะจ๊ะ ช่วงนี้เล่นเกมเกลืออีกแล้วนะทุกคน ไม่มีตัวเข้าอีก หวังว่ารอบต่อไปนี่ จะมีตัวเข้าให้หน่อยนะ <laughs> โอ้ยรอบนี้ได้น้อยเลย ว่าแล้วว่ามันต้องเกลือแน่เลย มันได้กำไรมา2รอบเนี่ย เงินไม่พอ ฮะทุกคน จะลองใส่หมดเลยแล้วกันเนาะ เบส30 บาท 2,000 ขอให้รอบนี้ ได้เยอะๆ ไม่อยากจะเล่นต่อเลย สวยจ้ะ ไปต่ออีก ขอคูณกับวายเหอะ เอ้ย นึกว่าจะได้เพิ่ม ได้น้อยเกินไปอ่ะ ต้องได้เยอะกว่านี้ มีตัวเข้าให้หน่อย โอ้ยเสียดาย นกไม่บินมาหาเลยวะ <laughs> ก็ไม่ว่า เกลือแน่นอนวันนี้นะคะ มันแตกตั้งแต่ต้นเกมอย่างเงี้ย โอ้ย โอกาสรอดยากจังเลย มา เหลืออีกแค่3หมุน ไม่มีไปต่ออีกแก ดวงไม่ดีเลยอ่ะวันนี้ ต้นเกมนึกว่าจะรอดแล้วนะทุกคน แต่ว่า ได้น้อย ตังค์ไม่พอให้ซื้อ กลับมาซื้อน้อย 750 อีกรอบนะ เป็น10 บาท อยากซื้อ 2,000 อ่ะ ตังค์ไม่พอแล้ว ไปจ้ะ เริ่มไม่มีตัวเข้าแล้ว ไปต่อให้หน่อย อย่าเพิ่งหยุด สวย ทำไมตอนซื้อน้อยๆมันได้ดีดี ไปรัวๆเลย คราวนี้ขอให้ได้เยอะกว่าครั้งแรก ตัวคูณเยอะอยู่อะ แต่ไม่มีตัวไปต่อแล้ว กดเลยแล้วกันเนาะ มา 200 แล้วทุกคน จะได้เงินเท่าไหร่ ไม่ใช่รายการใจ มีตัวเข้าหน่อยเหอะ โอ้โห มันได้น้อยเกิน มันต้องได้เยอะกว่านี้นะ มา3มูลสุดท้ายทุกคน ดวงไม่มีอีกแล้วเนาะ ยังไปได้อยู่ตัว Q กับ Y มา สวยจ้ะ ไปต่ออีก ขอ Y ตัวคูณได้หมุนเพิ่มด้วย ไปรัวๆเลย ขอเยอะๆ มาดูสิได้เท่าไหร่ ได้กำไรแล้วทุกคน แต่ว่าต้องเยอะกว่านี้ จะมีตัวเข้าอีกไหมเนี่ย ขอเยอะกว่านี้เหอะ เหมือนมันจะมาตอน มันจะได้ดีตอนซื้อน้อยทุกคนเกมเนี้ย ตอนซื้อหลักพันไม่มาเลยอะซื้อหลักร้อยนี่มารัวๆเลย สวยจ้ะ ไปต่อ ไปต่ออย่าเพิ่งหยุด โอ้โห ให้น้อยจังเลยอะแต่ยังดีได้หมุนเพิ่มรอบหนึ่ง กดไปเลย 1,600แล้วทุกคน ไม่เล่นต่อแล้วกันเนาะ ยอมขาดทุนนะ <laughs> ตอนแรกก็ได้กำไรแล้วนะ ฝืนเล่นต่อเอง อ่ะ ตอนนี้ขอปิดเสียงเกมเลยนะทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะเกมนี้ ครั้งแรกดันแตกดีแล้วกัมมี่ดันซื้อน้อยนะทุกคน ปกติ PG มันจะไม่ค่อยแตกรอบแรกนะ วันนี้ดันแตกรอบแรกซะงั้น อ่ะ ลองดูแล้วกันเนาะทุกคนก็หลังจากที่ดูคือ อยู่ที่จังหวะเกมละมั้ง ก็มีอาจจะซื้อเยอะผิดจังหวะนะทุกคน มันดันได้กำไรตอนที่ซื้อน้อยๆอ่ะ ตอนซื้อเยอะดันเกลือนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอามาแก้แค้นละกัน เอาเกมอื่นแล้วกันเนาะ คีโอพัตตาหน่อยไหม คล้ายๆกันเลย งั้นตอนเย็นเล่นเกมนั้นแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย